สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงนะคะให้กับ สาม ราศีด้วยกันนะคะ คือชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ โบขอเรียกรวมๆว่าเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ ซึ่งโบจะดูแบ่งเป็นราศีราศีนะคะ ประกอบอยู่ในคลิปคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะดูดวงว่าดูว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ ว่าโดยรวมภายในเดือนธันวาคมสิ้นปีแบบนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันที่ชาวราศีเมษค่ะ แล้วก็ชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ เหตุการณ์สำคัญสำคัญของคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็มีโอกาสดีๆนะคะ ที่จะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ หรือมีการได้เคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำงาน ถ้าสมมติคุณไม่ enjoy ในที่ทำงานนะคะ อาจจะไปสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ ไปยื่นใบสมัครแล้วได้รับการตอบรับในเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังต้องใช้ระยะเวลานะคะ สักนิดหนึ่งในการรอผลตอบรับนะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณอยากจะคิดขยับขยายนะคะ ทำให้ในเรื่องของการงานมัน มันมีโอกาสมีช่องทางเพิ่มมากขึ้น คิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดี ที่คุณจะเริ่มส่งใบสมัคร เริ่มส่งเรซูเม่นะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะได้วนๆเวียนๆกลับไปร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานเก่าๆอีกครั้งนะคะ แบบอยากเริ่มต้นใหม่กับที่เดิมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ก็มีเกณฑ์ได้นะคะ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะลังเลในเรื่องของความคิดแล้วก็การตัดสินใจเยอะมากนิดนึง เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ balance นะคะ ศึกษาดูคิดไตร่ตรองในเรื่องของข้อดีข้อเสียต่างๆที่ ที่คุณจะไปไม่ว่าจะเป็นที่ใหม่หรือที่เก่านะคะ พยายามดูดีๆศึกษาดีๆนะคะ เป็นไปได้ก็อย่ารีบอย่าใจร้อนนะคะ เอ่อ เอาที่ที่คุณอยู่ได้แล้วโอเคแล้วคุณสบายนะคะ ในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะ สิ้นปีถ้าคุณยังรอในเรื่องของเงินก้อน เงิน เอ่อ ค่า intensive หรือว่าค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆในเดือนนี้เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้นะคะ มีการเลื่อน มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณต้องรอไปนิดนึง แล้วก็เลยเกิดอารมณ์แบบ แปดถ้วยเพิ่มขึ้นมานะคะ รวมถึงระมัดระวังในเรื่องของการทำของตกของหล่นของหายทรัพย์สินมีค่าของรักของหวงนะคะ พยายามเก็บรักษาดูแลดีๆนะคะ อย่า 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 เขาเรียกว่า แบบหลงๆลืมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะหายแล้วก็ทำให้คุณแบบต้องเอ่อหาแล้วก็แบบ เศร้าใจเสียใจมากๆนะคะตรงเนี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่โดยรวมเนี่ยในเรื่องของการเงินคุณไม่ค่อยไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะคะหรือแม้กระทั่งมีโอกาสมีเอ่อคนคุยเก่าเพื่อนเก่าเอ่ออะไรที่คนเก่าๆที่เคยเงียบหายไปแล้วก็อาจจะมีติดต่อเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบ เอ๊ะ เกิดความสงสัยว่าเขาจะติดต่อมาทำไม ตั้งตัวไม่ทัน วางแผนไม่ทัน ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียม เอ่อ ตั้งรับดู ถ้าสมมติว่ามีแววว่าคนเก่าๆจะติดต่อกลับมานะคะ ชาวราศีเมษ แต่โดยรวมคุณก็ค่อนข้างที่จะต่อยอดอนาคตในเรื่องของการงานได้ค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของงานปี เอ่อ เดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ เงินก็สามารถประคับประคองไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าอะไรที่มันเป็นไปคาดหวังไว้ว่าจะได้ผลตอบแทนต่างๆที่มันจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามหวังเท่านั้นเองนะคะ มา งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่การงานค่ะ ชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างคะ มันต้องมีการพูดคุย มีการเจรจานะคะ บางครั้งเนี่ยปัญหาต่างๆมันจะจบได้นะคะ ก็อาจจะมีการต่อรอง มีการพูดคุยนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่เป็นไปตามเป้า ตามเป้า หรือว่าตามวัตถุประสงค์ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้อง เอ่อ ประคับประคองในรูปแบบสถานการณ์เดิมๆ ให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนเรื่อยๆไปก่อนนะคะ แล้ว แล้วเราค่อยไปคิดหารือหรือต่อรองติดต่อติดต่อเจรจาในเดือนมกราจะดีกว่า ซึ่งเดือนนี้น่าจะยังไม่เป็นผลสำเร็จถ้าคุณจะเจรจาหรือว่าพูดคุยอะไรเกี่ยวในเรื่องของการงานคนในงาน งานเดิมๆงานเก่าๆที่เดิมนะคะ มาในเรื่องของการเงิน The Moon เจ็ดถ้วยนะการเงินนะคะ อาจจะมีเอ่อเกณฑ์ที่จะแบบ เอ่อวางแผนวางแผนว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับครอบครัวนะคะ ซึ่งแผนหรือว่าแผนเนี่ยมันอาจจะแบบมีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูบัดเจตดูปัจจัยต่างๆให้มันโอเคให้มันเหมาะสม แล้วก็มีความพร้อมหรือแม้กระทั่งการขอหรือว่าการพูดคุยหรือว่าตัดสินใจไม่ได้นะคะ มันมันมันหลายอย่างมากก็อาจจะพูดคุยขอคำปรึกษาจากคนในครอบครัวนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าการจะลงทุนการโยกย้ายการเปลี่ยนที่ทำงาน เพราะว่าการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงทุกครั้งมันจะมีในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ก็อยากจะให้ดูแล้วก็วางแผนวางแผนให้รอบคอบก่อน ทีนี้โบมาเปิดเพิ่มหน่อยนะ แล้วลาภลอยมีไหมคะ ลาภลอยในเดือนนี้นะคะ น่าจะยัง โอ้ ลาภลอยเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีนะคะ อาจจะมีมาจากคนในครอบครัวนะคะ คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่แบบได้ของฟรีได้ของมีค่าจากครอบครัวนะคะ จากเพื่อนด้วยกันนะคะ ตรงเนี้ยก็อาจจะต้องลองเสี่ยงดวงหรือว่าเอ่อเป็น เป็นโชคดีที่จะได้ลาภลอยนะคะ มาในเรื่องของการเรียน การเรียนเป็นยังไงบ้างคะ น้องๆชาวราศีเมษ ในเรื่องของการเรียนชาวราศีเมษก็ถือว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าก็โอเคค่ะประคับประคองมาได้ด้วยดีนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นผลของการกระทำถ้าเราตั้งใจทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามในสิ่งที่เราทำนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจไว้ค่ะตั้งใจตั้งใจตั้งใจแล้วทุกอย่างจะออกมาดีนะคะการเรียนของน้องๆนะมาในเรื่องของสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้างนะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพถือว่าโอเคค่ะ ถ้าสมมุติใครป่วยอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะหายห่วย <laughs> หายป่วยขอโทษ หายป่วยนะคะ กลับมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ รักษาหาย รักษาแบบ อืม แข็งแรงมากนะคะ ใครที่สุขภาพดีก็ดีอยู่แล้วค่ะ ไม่มีเจ็บมีป่วยนะคะ มีอุบัติเหตุไหม ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ถือว่า สุขภาพค่อนข้างดีมากๆ ชาวราศีเมษนะ มาในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ โอเค ในเรื่องของความรักนะคะ เรามาระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนี้เตือนนะคะ อย่าไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนคิดมาก แต่โบรู้สึกว่าการดูไพ่มันคือการเตือนในสถานการณ์ล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความคิด การงอนกันขี้น้อย ขี้น้อยใจของคู่ หรือแม้กระทั่งคนโสดนะคะ มันอาจจะแบบเอออยู่ดีก็โฉดโสดแบบเฉียบพลันกระทันหันนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้หมายหมายหมายความว่าทุกคนต้องอะไรกัน คือหมายถึงว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนการเข้าใจผิดกันนะคะ ทำให้มันเกิดการงอนการน้อยใจกันเพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องดูเหตุและผลดีๆนะคะ อย่าขี้งอนขี้น้อยใจมากนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ โอเค จบไปแล้วชาวราศีเมษนะคะ แล้วเราไปต่อกันที่ชาวราศีสิงห์ค่ะ ก็ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เอ่อดวงของคุณค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ใหญ่ๆออกมาถึงสี่ใบด้วยกันนะคะ เอ่อสิ่งแรกที่โบเห็นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ใครที่มีในเรื่องของการที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมายนะคะ การทำสัญญาการตกลงนะคะ ผลประโยชน์ต่างๆร่วมกันกับคนอื่นนะคะ หรือมีการต้องไปพบปะพูดคุยกับคนอื่นค่อนข้างเยอะในเรื่องของธุรกิจผลตอบแทน หรือต่างๆที่มันอาจจะมีคาราคาซังกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาเจอเข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็เข้ามายุติปัญหาตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ ได้จะได้ข้อตกลงข้อยุติต่างๆนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ มันอาจจะคาราคาซังมานานรอหรือว่ายืดเยื้อมานานนะคะ หรือว่านิ่งเงียบไปนานเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อให้มาพูดคุยกัน แล้วก็ตกลงเจรจา กับปัญหาหรือว่าข้อข้อสัญญาหรือข้อเสนอต่างๆนะคะซึ่งซึ่งคุณเองก็น่าจะโอเครับได้แล้วก็พึงพอใจในระดับหนึ่งด้วยนะคะแต่มันอาจจะต้องมีการถกเถียงพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณลองใช้ สติในการตัดสินใจนะคะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะบางทีคนที่เขาเข้ามาติดต่อเราก็อาจจะมาพูดมาคุยมันอาจจะแบบแบบติดต่อมาแบบใจร้อนนะคะอยากให้คุณแบบเออเบรกดาวน์แล้วก็หยุดคิดฉุกคิดให้สิ่งต่างๆมันโอเคเพิ่มมากขึ้นนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะอาจจะต้องดูแลสุขภาพญาติผู้ใหญ่นะคะคุณแม่คุณยายนะคะให้ให้ให้โอเคนิดหนึ่งนะคะให้สุขภาพ เอ่อท่านแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเดินทางไปดูแลสุขภาพกับเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญหรือแม้กระทั่งชาวราศีสิงห์นะคะใครที่อยากมีลูกมีบุตรนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังนะคะได้ตั้งท้องนะคะตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะโอเค อันนี้ก็เหตุการณ์สำคัญน่าจะประมาณนี้หลักๆอยากให้คุณ คิดไตร่ตรองดีๆในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่คุณจะได้รับและคุณจะเสียออกไปนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องดูในเรื่องของการงานนะคะอาจจะต้องเจอหรือพบปะพูดคุยเอ่อเกี่ยวกับคนอื่นมากมายมันอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะก็อยากจะให้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะชาวราศีสิงห์ มาดูเพิ่มเติมค่ะการงานเป็นยังไงบ้างคะ การงานในเรื่องของงานเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆนะคะมันอาจจะยังไม่ได้ทันปิดยังคาราคาซังยืดเยื้อต่อไปในเรื่องของปีหน้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ปิดโปรเจกต์นะคะปิดงานปิดจ็อบนะคะหรือว่าขายของล็อตนี้ได้นะก็จะสร้างกำไรที่ดีให้คุณพอสมควรนะคะในเรื่องของการงาน มาในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ การเงินนะคะระมัดระวังในเรื่องของการของของตกของหล่นของหายหรือคือมีคนมาขโมยนะคะทรัพย์สินมีค่าการเสียของรักนะคะตรงเนี้ยเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะมาดูหน่อยลาภลอยมีไหมคะ อะลาภลอยโบมองว่ามันยังไม่ชัดเจนแต่ถามว่าลองเสี่ยงโชคเสี่ยงเอ่อดวงกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือกับเอ่อที่เป็นผู้หญิงที่อายุแก่กว่าตรงนี้ก็อาจจะมีโชคลาภลาภลอยหรือว่าเรื่องเซอร์ไพรส์หรือการได้รับของมีค่าจากเอ่อเพศหญิงเพิ่มมากขึ้นนะคะได้ลาภลอยแบบที่ไม่ใช่หวยรวยเบอร์ก็ได้นะคะมาในเรื่องของ อ่า การเรียนค่ะน้องๆหนูๆชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ อ่าอย่าเที่ยวเล่นจนเพลินนะคะ อย่าเที่ยวเล่นจนเพลินนะคะ น้องๆชาวราศีสิงห์นะ เพราะว่ามันกลายเป็นดาบสองคมนะคะ แบ่งเวลากลับมาทบทวนตำรา ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้มันพอดีให้มัน balance นะ สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่แบบเรียนมาก เรียนหนักเกินไปนะคะ ก็อย่าเครียดแล้วก็อย่ากดดันตัวเองมากนะ relax บ้างอะไรบ้างนะคะ ทำทุกอย่างให้มันสมดุลในชีวิตให้ดีที่สุดนะคะ แล้วผลจะออกมาดีเองแหละนะ อย่าไปกดดันมากนะ มาในเรื่องของสุขภาพค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็มีการทำงานหนักมากนะคะ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานบ้าง ตรงนี้ก็ดูแลสุขภาพอย่าหักโหมหนักจนมากเกินไปนะคะ แต่สำหรับคนที่มีอาการป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะหายป่วยนะคะ สุขภาพกลับมาแข็งแรงนะคะ โอเค มาในเรื่องของความรัก เป็นยังไงบ้างคะ อ่า ความรักนะคะ ก็ยังประคับประคองความรักกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ บางทีมันอาจจะมีการแบกรับพาความเหนื่อย เอ่อ แบก เขาเรียกว่ามันมีคนทำงานหนักในความสัมพันธ์นะคะ บางทีมัน เรา เรา เรารักแล้วก็โฟกัสกับเขามากๆนะคะ เลยแบบมันมีการตั้งความคาดหวังนะคะ แล้วมันไม่เป็นไปตามคาดหวังนะ ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก็อยากจะให้ลองปรับจูนนะคะ อย่าไปคาดหวังหรือว่าอย่าไปเอาความหวังใส่ที่เขามากเกินไปนะ บางทีมันทำให้อีกคนรู้สึกอึดอัดแล้วก็เหนื่อยในความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ อยากจะให้ balance แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์กันไปทั้งคู่ด้วยความเข้าใจนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ชาวราศีธนูค่ะ มาต่อกันที่ราศีสุดท้ายนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ ดวงของคุณนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะ เดือน เดือนสิ้นปีแบบนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีธนูคะ เอ่อ คุณอาจจะมีการเกิดความคิดมากนะคะ การลังเลที่ต้องตัดสินใจอะไรสองอย่างพร้อมๆกันตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะไพ่ตรงกลางมันขึ้นสองดาบนะคะ เป็นในเรื่องของความคิด การตัดสินใจนะคะ การ balance การชั่งใจของคุณให้ดีๆนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะคะ มัน มันค่อนข้างมีผลกระทบนะ อาจจะเป็นในด้วย ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ที่มัน มันจะดูช้าดูไม่คืบหน้านะคะ หรือว่า เอ่อ เงินที่หวังไว้มันอาจจะได้ไม่ได้ ได้เป็นไปตามยอดตามเป้าขนาดนั้นนะคะ มันเลยทำให้คุณแบบ เออ มีความรู้สึกว่ามันผิดแผนผิดแผนเสียใจ เอ่อมีความไม่ได้ดั่งใจอะไรนะคะ ประมาณนั้นนะ แต่โบรู้สึกว่าคุณก็ยังจะสามารถตัดสินใจแล้วก็ เอ่อแบกรับ ภาระตรงนั้นไว้ได้นะคะไพ่มันขึ้น The Death นะ หมายถึงว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นรุมล้อมกับคุณเนี่ย มันก็จะจบแล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะคะ โดยที่ มันเป็นการตัดสินใจที่ที่อาจจะไม่ได้ happy หรือ enjoy ขนาดนั้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรอในเรื่องของคำตอบ รอในเรื่องของคำตอบในเรื่องของความสัมพันธ์อะมันอาจจะมันมันอาจจะได้คำตอบที่มันไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้นนะคะ หรือมันไม่ได้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเราหวังใจเราคิดขนาดนั้นนะคะ อาจจะต้องทำใจหรือว่าเตรียมใจเผื่อไปบ้างนะคะ แต่ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะยังต้องรอหรือว่าชะลอ เอ่อในเรื่องของการเอาเงินไปดูแลครอบครัวนะคะ มันอาจจะยังไม่ไม่ได้ขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งการจะขยับขยายทำอะไรเกี่ยวกับในครอบครัวนะคะ มันอาจจะยังมีความเห็นที่ยังไม่ได้ตกลง มันลงมันลงตัวกันไม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลดีๆนะคะ แต่ว่ามัน อยากจะให้คุณประคับประคองความรู้สึกในเดือนนี้ให้มันดีๆนะคะ เพราะมัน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 อาจจะมีความรู้สึกนึกคิดที่ที่มันมีความเหงา มีความเบื่อหน่ายเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะ อยากจะให้คุณแบบ เอ่อลองไปหากิจกรรมทำกับครอบครัว เอ่อให้ครอบครัวมามีส่วนร่วมทำให้คุณแบบไม่เหงาไม่เศร้าตรงนี้นะคะกับชาวราศีธนูนะ มางั้นเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ การงานของชาวราศีธนูค่ะเป็นยังไงบ้างนะ การงานชาวราศีธนูนะคะ ถ้าสมมติว่าใครรอวางแผนวางแผนนะคะทำธุรกิจที่จะทำสนธิสัญญาในเรื่องของเอ่อการติดต่อซื้อขายการลงทุนร่วมหุ้นนะคะ ต้องทำสัญญานู่นนี่นั่นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสัญญานะคะ แล้วมันก็เป็นสัญญาแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของธุรกิจนะคะ เดือนนี้สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลควบคุมในเรื่องผลประโยชน์ดีๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานแล้วมีการติดสันพันธสัญญาก็มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสัญญา แล้วก็มันอาจจะมีผลประโยชน์ผลตอบรับที่ดีกับเรามากด้วยนะคะ มาในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ดูแลค่าใช้จ่ายดูแลภาระประคับประคองในเรื่องของใช้จ่ายให้ดีนิดนึงนะคะ อย่าอย่าเอาไป ทำอะไรที่ที่ที่มันไม่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าภาระของคุณเองเดิมก็หนักอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ดูดีๆนะคะ ใครที่ไม่มีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงิน ตรงนี้ก็ วางแผนรัดกุมดีๆนะคะ การเรื่องของการทำสัญญาในเรื่องของการเงินที่มันรัดตัวหรือว่าแน่นเกินเกินไปอันนี้ก็ต้องดูแลสัญญาให้มันดีๆนะคะถามว่ามีโชคลาภลาภลอยไหมโบมองว่ามีนะคะ ได้จากบ้านได้จากรถนะคะ ได้จาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ หมอดูนู่นนี่นั่นให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมานะคะ หรือเป็นเด็กที่อายุอ่อนกว่า อันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยนะคะ มาต่อกันที่การเรียนของหนูๆค่ะ ชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้างคะ การเรียนหนูๆก็ถือว่าดำเนินการไปได้ด้วยดีค่ะ มีที่ปรึกษา มีคุณครู มีเพื่อน มี partner ที่เราสนิทค่ะ คอยช่วยเหลือเรานะคะ ให้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้มีความตั้งใจนะ มาในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มันอ่าอาจจะทำงานหนักนะคะ แล้วก็สุขภาพจิตมัน มันดูมีเรื่องให้คุณต้องคิดมากวิตกกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ จะขับรถขับลาหรือเดินทางทำอะไรเดินเหินเคลื่อนย้ายนะคะ พยายามมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะคะ ยิ่งรถลาเยอะๆอันนี้นะคะ ต้องระมัดระวัง อาจต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ ก่อนจะทำอะไรนะ มา ในเรื่องของ ความรักค่ะ เดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักนะคะ มันอาจจะมีการไม่ลงตัวบ้างอะไรกันบ้างนะคะ มีความเห็นไม่ลงตัวนะคะ แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ที่ได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกันตกลงทำให้ความสัมพันธ์มันโอเคมากขึ้น สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ถ้าใครเป็นฝ่ายหญิงนะคะ ก็จงรู้ไว้เลยนะคะว่าฝ่ายชายเขาค่อนข้างจะงอ แล้วก็รักคุณดูแลคุณ เทคแคร์คุณนะคะ ช่วงนี้เป็นเดือนดีนะคะ ที่ความรักจะสามารถก่อตัวนะคะ มีลูกมีบุตรได้สำหรับคนมีคู่หรือคนแต่งงานแล้วนะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็ทั้งสามราศีเลย โบขอเรียกรวมๆว่าเป็นธาตุไฟแล้วกันนะคะ โอเค ก็ขอฝากนิดนึงนะ การดูดวง ในช่องของเรานะคะ โบดูเป็น เป็นเหมือน general reading นะคะ ดูโดยรวมนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ การดูดวงแบบแม่นยำนะคะ ก็คือการดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเยอะเดินทางอะไรก็อย่าลืมล้างมือฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MuMinimal ไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย